สมาธิบำบัด SKT เทคนิคที่ 3 เป็นเทคนิคที่ผสมผสานเทคนิคที่ 1 กับเทคนิคที่ 2 ไปด้วยกัน แต่สำหรับคนที่ติดเชื้อแล้วมีอาการรุนแรงนะคะ อาจจะถึงขั้นสีเหลืองนะคะ แล้วมีปัญหาเรื่องปอดขอให้ท่านฝึกเทคนิคที่ 3 ให้ได้ เพื่อที่จะทำให้ปอดฟื้นกลับมา ได้เป็นปกตินะคะ อดทนฝึกนิดนึง เวลาที่ท่านฝึกท่านจะมีความรู้สึกว่ามันเจ็บข้างในปอด แล้วท่านจะทนไม่ได้นะคะ แล้วมีอาการปวดตามตัวด้วยเพราะเนื่องจากติดเชื้อไวรัสนะคะอาการปวดนี้อาจจะบอกได้ว่าปวดทุกรูขุมขนก็ได้นะคะ เวลาฝึกเนี่ยต้องอดทนฝึกทำเท่าที่ทำได้นะคะ เราจะเริ่มต้นให้ฝึกในท่านั่ง ท่านที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามหรืออยู่ที่บ้าน นั่งบนตั่งก็ได้ นั่งบนเก้าอี้ก็ได้ นั่งบนพื้นก็ได้นะคะ ถ้านั่งมีเตียงอย่างเงี้ยฝึกสบายแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ถ้าบอกนั่งบนเบาะได้ไหมเจ็บก้นได้นะคะ นั่งบนเก้าอี้เตี้ยๆได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะ นั่งบนพักบันไดได้ไหมได้ นั่งบนอิฐได้ไหมได้ นั่งอยู่ตรงบริเวณที่มันเป็นกระถางต้นไม้ได้ไหมต้องแข็งแรงค่ะ ได้เช่นเดียวกัน เอามือสองข้างคว่ำไว้ที่ตรงหัวเข่านะคะ แตะไว้ที่หัวเข่า แขนไม่ต้องเกร็งนะ แค่ตรงเท่านั้นเองนะคะ ไหล่ก็ไม่ต้องเกร็งปล่อยสบายๆ ลองยกไหล่ขึ้นดูก่อนสิ ยกไหล่ขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้เกร็งนะคะ ปรับตัวเองว่าเราไม่ได้เกร็งเกินไปนะคะ เราจะเริ่มหลับตาฝึกนะคะ ขั้นตอนที่1ก็คือเราจะต้องโน้มไปข้างหน้า เวลาโน้มไปข้างหน้าขอให้ท่านสูดลมหายใจเข้าเท่าที่ท่านทำได้ ไม่ต้องลึกมากสูดลมหาย